สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริสมทวินสิทธิสอนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเอราวัณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต2ค่ะ ประวัติส่วนตัวนะคะ เริ่มรับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2533 และก็ ดำรงตำแหน่งในสายผู้สอนอยู่ 12 ปีนะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนสายงานเข้าสู่สายบริหารในตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ ปรับปรุงเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นะคะได้ 19 ปีแล้ว รวมอายุราชการก็ 31 ปีค่ะ แนวทางในการปฏิบัติสู่ความสำเร็จในเส้นทางของวิชาชีพครูนะคะ ดิฉันได้ยึดหลัก ธรรมของพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือหลักอิทธิบาท4นะคะ ก็คือมีฉันทะ คือมีความรักและศรัทธาในอาชีพครู จริงๆแล้ว มันมี ตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่เราเริ่มเป็นนักเรียนแล้วนะคะว่า อยากจะเรียนเป็นครูนะคะ จนกระทั่งเราได้พัฒนาตนเอง มาเป็นครูแล้วก็เป็นผู้บริหารนะคะ ที่สองก็คือวิริยะนะคะ มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการทำงานของตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนางานตั้งแต่เป็นสายผู้สอน การพัฒนางาน ในช่วงที่เป็นผู้บริหารมาตามลำดับนะคะ จิตตะก็คือมีจิตจดจ่อ ในงานที่ทำมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง นะคะ ทุ่มเทเสียสละไม่ปล่อยปละละเลย มีจิตสำนึกของการเป็นข้าราชการที่ดี วิมังสาก็คือ มีการทบทวนบทบาทภารกิจงานของตนเอง อยู่เสมอว่าหลังจากที่เราปฏิบัติมาแล้วมันมีข้อบกพร่อง มันมีข้อที่ควรที่จะพัฒนา มันมีอะไรที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติม นะคะ ทั้งในส่วนของงานในส่วนของ ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ การทำงานของตัวเองนั้นถือว่าให้เป็นที่น่าพอใจมากที่สุดค่ะ มีการพัฒนางานของตนเองเพื่อให้มันคุ้มค่าสมกับ การรับ ราชการครูนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เสียชื่อ ของการได้เกิดมาชาติหนึ่ง แล้วก็ได้ ดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการ นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะ ไม่ให้ สูญเปล่า ในความเป็น เกิดมาเป็นคนนะคะ แล้วก็ ยังจะได้เป็นแบบ อาจจะสามารถเป็นแบบให้กับน้องๆ